สวัสดีค่ะนักเรียน <coughs> วันนี้ ครู หลังจากทำคลิปคณิตศาสตร์มานานแล้ววันนี้ มี นักเรียนขอมาว่าอาจารย์คะให้ทำคลิปเกี่ยวกับกรุงสุโขทัยเมืองหลวงรวมทั้งอยุธยาธนบุรีแล้วก็รัตนโกสินทร์ด้วยนะคะเกี่ยวกับสังคมศึกษาวันนี้ ครู จะมา สอนนักเรียนเรื่อง อาณาจักรสุโขทัยนะเป็นวิชาประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะ ดูได้นะคะดูได้เพราะว่าเมืองกรุงสุโขทัยเนี่ยเป็นราชธานีมายังไงนะคะเริ่มเลยนะคะเรียนกรุงสุโขทัยเนี่ยเป็นราชธานีอยู่190 ปีนะคะ190 ปีเริ่มแรกเลยทีเดียวอยู่แถวลุ่มน้ำยม อยู่แถวลุ่มน้ำยมนะคะเป็นเมืองที่ ค่อนข้างเจริญพอสมควรอยู่ทางลุ่มน้ำยมแล้วมีผู้นำคือพ่อขุนศรีนาวนำถมแต่ผลปรากฏว่าอยู่ใต้ปกครองของโขน ลำโพงหรือโขนสะบัด และโขนลำโพงนั่นเองนะคะซึ่งเป็นขอมที่มีอิทธิพลใน แถบนั้นมากนะคะแถบ แล้วทีนี้ พ่อขุนศรีนาวนำถมนั้นก็มีลูกชายที่มีความเก่งกล้าสามารถนั้นก็คือพ่อขุนบางกลางหาวเจ้าเมืองราช แล้วก็กับพระสหายคือพ่อขุน พ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองบางยางได้รวมได้ปรึกษาหารือกันว่าจะประกาศอิสรภาพ จาก โขนสบาทและ จาก ขอมนั่นเองนะคะแล้วก็ได้รวบรวมผู้คนเพื่อที่จะตั้งตัวเป็น อิสรภาพจาก โขนสบาทนะคะ ในที่สุดก็ ตั้งตัวเป็นขับไล่ขอมออกไปได้สำเร็จแล้วก็ตั้งพ่อขุนบางกลางหาวเจ้าเมืองบางยาง เป็นกษัตริย์ของกรุงสุโขทัย ตั้งแต่พ.ศ. 1792 เป็นต้นมา โดยทรงพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์แรกแห่งกรุงสุโขทัยนั่นเองนะคะ แล้ว กรุงสุโขทัยเนี่ยเป็นราชธานี190 ปีมีกษัตริย์ทั้งหมด9พระองค์แล้วมีกษัตริย์ที่สำคัญอีก โดยเฉพาะพ่อขุนรามคำแหงนะคะซึ่งคลิปต่อไปนั้นครูจะได้มา เล่าเรื่องกษัตริย์องค์ต่างๆแล้วก็มี สภาพ ปัจจัยที่ส่งเสริมให้ กรุงสุโขทัยเป็นเมืองหลวงแล้วก็ปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในแล้วกษัตริย์กรุงสุโขทัยทั้ง9พระองค์นั่นเองนะคะว่ามีแต่ละองค์นั้นมีความสำคัญยังไงถึงสามารถสถาปนากรุงสุโขทัยซึ่งเป็นเมืองหลวงแห่งแรกของไทยเป็นราชธานีขึ้นมา พระองค์จะต้องมีความเก่งกล้าสามารถมากถึงขับไล่คนที่มีอิทธิพลอย่างขอมออกจากดินแดนสุวรรณภูมิของเราจนกระทั่งเรามีเมืองหลวงมาทั้งหมด 1. สุโขทัย 2. อยุธยา 3. ธนบุรี 4. กรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งเป็น ถึงปัจจุบันนี้นะคะแล้วในคลิปหน้าครูจะ มา พูดถึง ความ ที่เอื้อให้สุโขทัยเป็นเมืองหลวงแล้วก็เศรษฐกิจสุโขทัยปัจจัยภายนอกภายในแล้วก็กษัตริย์ทั้ง9พระองค์นะคะเป็น EP ต่อไปสำหรับ EP นี้ EP แรก ครูขอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะคะเจอกัน คลิปหน้านะคะนักเรียนค่ะสวัสดีค่ะผู้ปกครองสวัสดีค่ะนักเรียน พอนักเรียนฟังแล้วนักเรียนนั่นแล้วนะคะเรียนดูแล้วก็แชร์ต่อเพื่อนๆโดยเฉพาะม.1 ซึ่งกำลังเรียนเรื่องอะไรคะ อาณาจักรสุโขทัยอยู่แล้วก็หลายๆม.ที่เรียนเกี่ยวกับเมืองหลวงของประเทศไทยนักเรียนสามารถเข้ามาศึกษาได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ครูแล้วก็กดต่อๆไปให้เพื่อนนะคะครูเน้นความรู้ให้กับนักเรียน นะคะ โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะนักเรียนค่ะสวัสดีค่ะ